สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับของวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับหุ้นนิเคอิบ่ายก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นเลขจากประเทศหลักญี่ปุ่นนะครับตลาดหลักทรัพย์ญี่ปุ่นนะครับจะมีวันละสองรอบนะครับรอบเช้าเก้าโมงครึ่งนะครับก็รอบเช้าเก้าโมงครึ่งเนี่ยก็ขอ ขอ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ มันหลุดนะครับมันหลุดนะเออไปคนละทิศเลยให้ศูนย์หนึ่งสองมันมาสามสี่มาสี่ประมาณนี้แหละ มาอะไรรอบนั้น มาสี่หกหกกับแปดสี่นะครับให้ศูนย์หนึ่งสองอืม มาสามสี่โอ้ห่างกันอยู่สองแต้มประมาณนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับอ่าเราก็มาว่ากันรอบบ่ายต่อไปนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะช่อง vip tammada ก็จะมาวางแนวทางแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมแล้วก็กดถูกใจกดติดตามตลอดมานะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเอาเราก็มาชมกันเลยนะว่ารอบบ่ายมีอะไรบ้างนะครับก็พิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับถ้าไม่ชอบ หรือยังไงก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปก่อนนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะหุ้นนิเคอินะมันอาจจะเลขมันอาจจะเลยเถิดหรือจะอาจจะขยับขยื่นอะไรเงี้ยรอให้มันนิ่งๆก่อนนะครับหมายถึงว่าถ้าจะจัดก็จัดได้จัดเบาๆอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะอย่าทุ่มนะครับประมาณนี้นะครับ อ้าวสองสามสี่นะเรามาดูคู่เจาะกันนะครับสามหกหกสามสามเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแปดสามสามเก้าเก้าสามสามศูนย์ศูนย์สามสามหนึ่งหนึ่งสามนะครับ ส่วนสี่ก็สี่หกหกสี่ เอ่อ หก หก สี่นะครับอืม สี่เจ็ดนะครับ สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับส่วนวิ่งอืม อืมลูดนะครับ อืม สามกับสี่นะครับอืมประมาณนี้ครับชนชอบค่อยจัดนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ อ่าพิจารณาดูสองสามสี่เน้นที่สามกับสี่ก็หมายถึงว่าสองคือตัวรองนะครับวิ่งรูดสามกับสี่นะครับประมาณนี้นะ อ่าส่วนคู่จอก็สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สามศูนย์สามหนึ่งนะครับอืมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับตามนี้เลยครับ นิเคอิบ่ายนะพิจารณาดูนะครับ ขอขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้นะเอาทุนคืนนะครับเอากำไรบวกกำไรด้วยนะเราบ่ายนะเด้งๆมาบนมาล่างเลยนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆอย่าลืมกดถูกใจนะครับกดถูกใจกดติดตามนะครับขอขอขอบพระคุณนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้อ่าขอบพระคุณมากๆสวัสดีครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ